สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถบ้านที่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวสำหรับการเดินทางไกลและการพักผ่อนในสไตล์ครอบครัว รถคันนี้คือ Isuzu ELF Microbus Camper 2026 รถบ้านที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความทนทานและความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ การมาของ Isuzu ELF Microbus Camper รุ่นปี 2026 ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถบ้านขนาดกลาง ที่ตอบโจทย์ทั้งการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มครอบครัวที่ต้องการความกว้างขวาง หรือคู่รักที่อยากได้บ้านเคลื่อนที่สำหรับเดินทางในวันหยุดยาว รุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้อย่างครบเครื่อง ดีไซน์ภายนอกของรถยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ ELF Microbus ที่ทุกคนคุ้นเคย แต่เพิ่มเติมด้วยชุดตกแต่งสไตล์แคมเปอร์ ไม่ว่าจะเป็นกันชนใหม่ชุดไฟ LED รอบคันรวมไปถึงหลังคายกสูงที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้านใน และยังมีช่องเก็บของภายนอกที่ใช้งานได้จริงสำหรับใส่อุปกรณ์แคมปิ้ง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโปร่งโล่งและการจัดวางที่ชาญฉลาด ภายในถูกตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม โทนสีอบอุ่นและการใช้ไฟ ambient light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นขนาดย่อมบนล้อ บริเวณห้องนั่งเล่นและพื้นที่กลางของรถถูกออกแบบมาให้ยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการ ทั้งโต๊ะกลางที่สามารถพับเก็บหรือกางออกเป็นโต๊ะทานอาหาร โซฟานั่งเล่นที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงเสริม และช่องเก็บของที่ซ่อนอยู่ใต้เบาะซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของห้องนอน Isuzu ELF Microbus Camper 2026 ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายสูงสุด เตียงหลักถูกติดตั้งบริเวณด้านหลังของรถ โดยออกแบบให้มีขนาดกว้างรองรับการนอนหลับได้อย่างสบายแม้ในระหว่างการเดินทาง มีหน้าต่างบานเล็กพร้อมม่านบังแสงและมุ้งลวดที่ช่วยให้ระบายอากาศได้ดีแอร์และกันแมลงในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของด้านข้าง และตู้แขวนเสื้อผ้าขนาดกระทัดรัดเพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บ ห้องครัวภายในรถก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม มาพร้อมซิงค์น้ำขนาดเล็กเตาไฟฟ้าแบบ2หัวและตู้เย็นที่เพียงพอต่อการเก็บอาหารสดสำหรับหลายวัน เคาน์เตอร์ครัวถูกออกแบบให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการเตรียมอาหาร และยังมีลิ้นชักเก็บอุปกรณ์ทำครัวครบชุด สำหรับห้องน้ำ Isuzu ELF Microbus Camper 2026 ได้ออกแบบให้กระทัดรัดแต่ครบฟังก์ชัน ภายในประกอบไปด้วยโถสุขภัณฑ์แบบเคมีที่ใช้งานง่าย อ่างล้างหน้าและฝักบัวอาบน้ำที่มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นในตัว ผนังห้องน้ำใช้วัสดุกันน้ำและทำความสะอาดง่าย แม้จะเป็นพื้นที่เล็กแต่ก็ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ดีมาก บริเวณห้องคนขับหรือคอกพิทก็เป็นอีกจุดที่ Isuzu ให้ความสำคัญการออกแบบแผงคอนโซลใหม่ดูทันสมัยมากขึ้น มาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขับทางไกล และยังมีระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เช่น Cruise Control กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ถอยจอดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ด้านระบบปรับอากาศถูกติดตั้งแบบแยกโซน ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังได้รับความเย็นสบายเท่ากับด้านหน้า และยังมีช่อง USB และปลั๊กไฟ AC หลายตำแหน่งรองรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หนึ่งในความพิเศษของรุ่นนี้คือระบบพลังงานที่ชาญฉลาด รถมาพร้อมแบตเตอรี่เสริมและระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคา สามารถชาร์จไฟได้ระหว่างที่จอดพัก ทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้ไฟฟ้าภายในรถได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานภายนอกตลอดเวลา ประสบการณ์การเดินทางด้วย Isuzu ELF Microbus Camper 2026 จึงไม่ได้เป็นเพียงการขับรถไปยังจุดหมายปลายทาง แต่เป็นการใช้ชีวิตระหว่างทางอย่างสะดวกสบายและมีอิสระ คุณสามารถหยุดพักที่ไหนก็ได้เปิดประตูออกมาเจอกับธรรมชาติแล้วกลับเข้ามานั่งเล่นหรือทำอาหารในพื้นที่ที่อบอุ่นเหมือนบ้าน สำหรับครอบครัวรถคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ เพราะสามารถนั่งได้หลายคนมีพื้นที่เพียงพอสำหรับเด็กๆ และยังปลอดภัยด้วยโครงสร้างแข็งแรง ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยรอบคัน หากพูดถึงการขับขี่ Isuzu ELF Microbus Camper 2026 ขับง่ายยกว่าที่คิดแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่ระบบบังคับเลี้ยวและช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบประหยัดน้ำมันและมีแรงบิดเพียงพอสำหรับการขับขึ้นเขาหรือการบรรทุกสัมภาระหนักๆ สรุปแล้ว Isuzu ELF Microbus Camper 2026 เป็นรถบ้านที่ตอบโจทย์การเดินทางในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายการออกแบบภายในที่ชาญฉลาดฟังก์ชันห้องนอนห้องน้ำห้องครัวและห้องขับที่ครบครันรวมถึงระบบความปลอดภัยและพลังงานที่ทันสมัย ใครที่กำลังมองหารถบ้านสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางผจญภัย รถคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปี 2026 อย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ Isuzu ELF Microbus Camper 2026 รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SF Car Review ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า